จานนี้จะเป็นเขียวหวานผัดแห้ง ทำง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็หอมมากๆด้วย ขั้นตอนการทำนะคะ กบใช้กะทิประมาณ ร้อยมิลลิลิตรนะ ร้อยยี่สิบกล่อง ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนั่นแหละ ผัดกับพริกแกงเขียวหวานนะคะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะ ผัดผัดผัดนะ พอละลายเรียบร้อยแล้ว ใส่สันคอหมูสไลด์ลงไปนะคะ ผัดจนสันคอหมูสุกนะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง น้ำตาลปี๊บนะคะ ผัดผัดผัดชิมรส อย่าเพิ่งเติมเค็มนะ เพราะว่าพริกแกงส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อ เขามีเกลือเป็นกระสาย มันจะเค็มอยู่แล้ว ถ้ายังไม่พอเราก็ค่อยใส่น้ำปลาเพิ่ม เพิ่มความหอมนะคะ ผัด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  เอ่อ ให้กะทิจะซึมเข้าเนื้อ มันจะได้เรื่องความนุ่มของหมูด้วยนะคะ แล้วเราก็พอน้ำเริ่มขลุกขลิกนะ เราก็จะใส่มะเขือเปราะฝาน ใช้การฝานนะ ไม่ ไม่ ไม่หั่นชิ้นใหญ่นะคะ กับมะเขือพวงลงไป ผัดจนมะเขือสุก ให้น้ำแห้งงวดนะ แล้วก็ใส่ใบโหระพา เสร็จ กบชอบกินกับไข่เค็มนะคะ กบว่ามันตัดรสกันดี มี มีกลิ่นเค็มๆนิดนึง มีขั้นตอนการชิม หอมมากๆเลยนะมันจะได้ความนุ่มของหมู คือหมูที่เอาไปผัดกับพริกแกงกับกะทิจนเข้าเนื้อเนี่ย เราตั้งไฟนิดนึง มันคล้ายๆกับว่า อ่า ผัดให้กะทิเนี่ยกับพริกแกงเข้าไปในเนื้อหมู และใช้กะทิเนี่ยเป็นตัวทำให้หมูนุ่มนะคะ แล้วถ้าผัดแป๊บเดียวเนี่ยมันจะเหนียวนิดนึงนะ ผัดผัดเนี่ยหอมกลิ่นพริกแกง หอมกลิ่นโหระพานะ แล้วก็มีมะเขือเปราะด้วย อร่อยมากๆเลยนะ ทานกับขนมจีนก็ได้ ทานกับข้าวก็ดี ลองดูนะคะ